โอ้โห ข้าวอะไรมันรวงใหญ่ขนาดนี้เนี่ยโอ้ยโคตรรวงนะเนี่ยอย่างเงี้ยข้าวโอ้โหรวงใหญ่มากอ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันอีกแล้วนะครับกับขุนชัยนุชฟอร์ไลฟ์นะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่ อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับซึ่งเรามาดูข้าวเห็นไหมฮะท่านผู้ชมเห็นไหมครับรวงใหญ่มากๆโอ้โห ข้าวอะไรเนี่ยรวงใหญ่แล้วใครเป็นเจ้าของก็ไม่รู้เนี่ยทำไมรวงมันใหญ่อย่างนี้แล้วต้นมันทำไมสูงแบบนี้ท่วมหัวเลยเดี๋ยวเราต้องไปเจอกับเจ้าของนะครับว่าทำไมข้าวมันถึงสวยขนาดนี้ตามมาเลยนะครับตามมาเลย สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห เจ้าของยืนอยู่ตรงนี้ <laughs> ข้าวใครเป็นเจ้าของครับเนี่ย โอ้ชื่ออะไรครับ
ชื่อตุ๋ยภูพบทครับ
อ๋อพี่ตุ๋ยภูพบทนะที่เขาลือกันว่าทำแตงได้ไร่ละแสนสองแสนนะ
ครับผม ครับผม
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วครับ
เจอตัวจริงเลยนะครับแล้วคนข้างๆชื่ออะไรครับเนี่ย
<laughs>
<laughs> จำเสียงหัวเราะได้เลย
ครับผมกับผมลุงอนันต์ครับผมครับ
เป็นใครเป็นอะไรครับ
ก็เป็นญาติกัน
ผู้ เป็นญาติกันแล้วก็เป็นผู้แนะนำด้วย
เป็นญาติกันครับ ครับผมเป็นผู้แนะนำ
อ๋อ ข้าวมันต้นใหญ่จริงๆครับพี่ตุ๋ย ข้าวใหญ่เนี่ยดูต้นนี่ดูท้องเนี่ยพี่ตุ๋ยนี่ดูนี่โอ้โห ใหญ่กว่านิ้วนี่นี่เท่านิ้วเลยนี่ มันใหญ่จริงๆพันอะไรครับพี่ตุ๋ย
เป็นข้าวเจ้าเป็นข้าวไร่ พันธุ์พื้นเมืองนี่แหละครับ
อ๋อข้าวไร่เนี่ยนะข้าวไร่ข้าวบนดอยเนี่ยนะ
ครับข้าวดอย ครับข้าวดอย
เขาเรียกว่า เรื่องน้ำไม่ต้องห่วง
ครับปลูกในที่ไม่มีน้ำได้ครับ
โอ้โห
ข้าวนาน้ำฝนครับ
อ๋อ
ครับผม <laughs> ครับผม
นาน้ำฝน คือได้จากน้ำฝนนั่นเองอ๋อครับครับครับแล้วปกติแล้วเนี่ย
ครับผม
มันสูงขนาดนี้ไหม
ปกติจะไม่สูงขนาดนี้นะครับ ปีกายปลูกก็ยังไม่สูงขนาดนี้
ปีกายขนาดไหน
ปีกายมันจะเวลามันออกดอกเนี่ย มันจะอยู่ประมาณหัวไหล่
แค่นี้
ครับ ประมาณหัวไหล่
สูงสุด
ครับผม
แต่ปีนี้มันท่วมหัวพี่ไปแล้ว
ครับมันเลยหัวครับ
<laughs> พี่ใช้อะไรครับเนี่ย
นุชสูตร2
0.2 0.1 เนี่ยนะ
ครับ
ครับแล้วก็
นุชฟอร์ไลท์เนี่ยนะเคียร่าเนี่ยนะ
ของนุชฟอร์ไลท์นะครับ
เคียร่า
เคียร่านะครับนี่ครับนี่ครับ
เอาละทีนี้ต้องถามวิธีการใช้พี่ใช้ยังไง
คือ
เริ่มแรกเลย
เริ่มแรก เลยตอนที่หว่านเมล็ดข้าว
ครับ
ผมก็ยังใช้แบบเดิมคือใช้นุชสูตรหนึ่งผสมน้ำสเปรย์เม็ดข้าวเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วก็ ใช้ในอัตราประมาณสัก5 ซีซี
ต่อน้ำ
ต่อน้ำ1 ลิตร
ครับ
แล้วก็สเปรย์ไปบนเม็ดข้าว
อ๋อแล้วก็
ผึ่งให้แห้ง แล้วค่อยเอามาปลูก
อ๋อครับครับครับตามขั้นตอน
ตามขั้นตอนนะครับ
เอาอันนี้เป็นพื้นฐาน
ครับผม
ครับผมแล้วตอนนั้นแล้วก็ฉีดสูตรไหนต่อ
ก่อนที่จะฉีด ผมก็ใช้สูตรหนึ่งผสมกับปุ๋ย
โอ้ท่านผู้ชมนี่มีสูตรเด็ดมีสูตรเด็ดเอาสูตรหนึ่งไปคล้าวกับปุ๋ย
หว่านด้วย เม็ดปุ๋ย
อัตราเท่าไหร่ครับ
ก็ในอัตรา100 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรผสมกันแล้วเอาไปสเปรย์กับเม็ดปุ๋ย1 ลูก
โอ้แล้วก็ปุ๋ยไปหว่าน
ครับ
หนึ่งลูกนี่หว่านได้กี่ไร่
1 ลูกนี่หว่านได้ประมาณ3 ไร่
โอ้โหประหยัด
ครับ
หนึ่งลูกได้3 ไร่แล้วทั้งหมดกี่ไร่
ข้าวทั้งหมด มันก็ตก 3-4 ไร่นู่นนะครับ
หมดปุ๋ยไปกี่ลูกเนี่ย
ก็ลูกกว่าๆลูกหน่อย
ลูกกว่า <laughs> ไม่เปลืองเลยเนาะโอ้โห3-4 ไร่หมดไปปุ๋ยไปลูกเดียวเองนั้น
ครับ ครับ
โอ้โหไม่เปลืองนั้นลองดูต้นข้าวตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันต้นใหญ่ใช่ไหมพี่ตุ๋ยต้นใหญ่ต้นสูงแล้วก็ใบอ่ะใบ
ครับ
โอ้โห
ใบใหญ่เขียวดีมากครับ
ใบใหญ่ใบเขียว
แตกกอดูครับ
แล้วลำต้นแข็งแรงนะครับ
ลำต้นแข็งแรงอีก
ครับ
มันไม่ล้ม
ครับแล้วก็ท้องใหญ่
โอ้โห ท้องใหญ่ถ้าท้องใหญ่รวงออกมาใหญ่แน่นอน
ใหญ่แน่นอนครับ
โอ้โห แล้วมีใครมาเห็นของพี่ยังเนี่ย
ก็มีหลายคนแล้วครับ
แล้วเขาว่าไงมั่ง
เขาบอกว่าไม่เคยเจอข้าวแปลงไหนงามเท่ากับแปลงนี้
<laughs> จริงเหรอ
จริงครับ
<laughs> อ้าวแล้วทีนี้ตอนนั้นที่พี่ตุ๋ยใช้สูตรหนึ่งคล้าวกับปุ๋ย
ครับ
แล้วฉีดไปกี่ครั้งสูตรไหน
ก็ใช้สูตร2ฉีกไปครั้งเดียว
ครับกับอะไรสูตรสองกับ
เคล่า
เคียร่าเนี่ยนะโอ้
เทียร่านะครับเนี่ย
ตอนที่เป็นสาวอ่ะ
เคียร่า
ขาดไม่ได้เลยครับตัวเนี้ย
ขาดไม่ได้เชื้อราใช่ไหม
ครับ
ครับ
โอ
ผมครับผมป้องกัน้ไว้ก่อนครับผม
ใช่ไหมครับลุงนัน
ครับป้องกันไว้ก่อนครับ
นั่นเลยนะฉีดสูตรสองผสมยังไง
ก็ผสมสูตร2 50 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
ครับ
ผสมกับเคล่าไปอีก40 ซีซี
ครับ
ต่อน้ำ200 ลิตร
ครับแล้วก็ฉีดพ่น
ฉีดพ่น
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
โอ้โหแล้วตอนนี้ข้าวอายุเท่าไหร่แล้วนะพี่ตุ๋ย
ก็ประมาณ3 เดือนกว่าแล้วครับ
3 เดือนกว่ามันสูงอย่างนี้
เหมือน ครับผม
โอ้โห มันมหัศจรรย์นะเนี่ยผมว่านะโอ้โหมันสูงมากเลยนะครับแล้วทีนี้ ตอนนี้ข้าวกำลังตากเกสร
ครับ
นะครับแล้วจะฉีดอีกครั้งหนึ่งไหมครับ
ก็ตั้งใจจะฉีดอีกครั้งนึงครับเพื่อที่จะให้มันเม็ดมันเต่ง
โอ้โห เต่ง
ครับไม่รีบ
น้ำหนักดีโอ้โหนี่ขนาดยังไม่ได้ฉีดนะลุงนัน
ครับผม
ครับผม
ข้าวมันรวงใหญ่ขนาดนี้
ครับ
แล้วถ้าฉีดอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมฮะลองคิดดูนะครับมันจะใหญ่ขนาดไหนหนักขนาดไหน
ครับผม
นะครับแล้วโรคกับแมลงเป็นไงมั่งครับพี่ตุ๋ย
ไม่มีรบกวนเลยครับ ไม่
ไม่ได้ใช้สารเคมีเลยครับ
เอ้า
มีสารเคมี
ไม่มีเลยครับ
พี่ตุ๋ยไม่ได้ไปสมสารเคมีใช่ไหม
ไม่ได้ผสมเลยครับ
ไม่เลยครับ
โอ้โห แสดงว่าลุงนันนี่มาติดตามเขาตลอด
ติดตามตลอดเลยครับผม
ใช่ไหมฮะ
ครับติดตามดูตลอดเลยครับ
โอ้โหภูมิใจไหมเนี่ยเอาของดีมาให้เขาใช้เนี่ย
ภูมิใจมากๆครับ
มีอะไรจะบอกไหม
ก็อยากจะฝากถึงเกษตรกรครับ
นิดนึง ครับ
ทดลองใช้ดูครับนุชฟอร์ไลฟ์ครับผม จะให้ผลผลิตเพิ่ม นะครับ
จะได้มีเสียงหัวเราะแบบนี้
<laughs> ครับผม
นั่นนั่นโอ้โหหัวเราะด้วยความภาคภูมิใจ
เพราะผมคุมอยู่ดูอยู่เขตนี้ไม่มีแล้วครับเรื่องสาร
เขตไหนเขตไหน
เขตอำเภอเขาค้อนะครับผม
เขาค้อหมดเลยนะ
เขาค้อนะครับฮะ
โอ้โหใครเข้ามาไม่ได้นี่
ก็มาได้ครับมาได้ฮะ
ได้ แต่ก็ต้องเจอลุงนันไปตรงไหนก็สบู่ลุงนันหมดเลย
ครับผม
เอาละพี่ตุ๋ยภูมิใจไหมพี่ตุ๋ยเมื่อปีที่แล้วกับปีนี้เปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยข้าวอ่ะ ภูมิใจไหม
ภูมิใจครับ
ได้ข้าวดีแบบนี้
ครับผม
แล้ว คนทางบ้านเป็นไงมั่งเขาเห็นข้าวอย่างนี้นะคนทางบ้านนะ
ไม่ว่าจะเป็นใครเห็นข้าวก็ดีใจทุกคนแหละครับ
ครับ ใช่ไหมฮะ
ครับเพราะไม่เคยเจอข้าวงามขนาดนี้แบบนี้
โอ้โหข้าวงามขนาดนี้ลองคิดดูแล้วท่านผู้ชมว่ารวงจะขนาดไหนนะครับพี่ตุ๋ยมีอะไรจะบอกกับเกษตรกรทั่วประเทศไหมตอนนี้เกษตรกรรอฟังอยู่ว่า
อ๋อ
นุชฟอร์ไลฟ์พี่ใช้มากี่ปีแล้ว
ผมใช้นุชฟอร์ไลฟ์ มา2 ปีแล้วครับ
ครับ ที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ที่ผ่านมาใช้นุชฟอร์ไลฟ์ มา2 ปีแล้วก็ได้ผลดีทุกรุ่นทุกอย่างเลย
ครับ
ครับผม
มันดีแบบไหนเปรียบเทียบกับที่เราเคยใช้ยี่ห้ออื่นมา
คือ มันใช้น้อยหนึ่งอย่างแล้วก็ได้ผลผลิตดีเกินคาดอีกหนึ่งอย่างลดต้นทุนค่าปุ๋ยค่ายาอีกหนึ่งอย่างและที่สำคัญคือ
ครับ โอ้โห
ผลผลิตมันมากกว่าปกติ
มากกว่าปกติแสดงว่าข้าวของพี่ผิดปกติ
ครับ
<laughs> โอ้โห
ครับผม
แล้วข้อสำคัญนะครับงาน ปลอดสารพิษไหม
ปลอดสารพิษแน่นอน100%
ปลอดสารพิษครับผม
โอ้โหนะครับปลอดสารพิษมาเลยครับติดต่อที่พี่ตุ๋ยภูพ่อบท
ครับผม
ครับ
นะครับถ้าเขาอยากได้เมล็ดพันธุ์ไปทำพันธุ์ข้าวได้ไหม
อ๋อก็ได้ครับ
ได้ไหมครับ
ได้ครับ
เขาโทรมาได้ไหมฮะขอเบอร์โทรหน่อยครับ
ได้ครับ อ๋อ 0810388965ครับ
อยากได้พันธุ์ข้าว
ครับผม
นะครับอยากได้พันธุ์ข้าวโทรมาอีกครั้งหนึ่งครับ
0810388965ครับ
นั่นเลยแล้วก็ลุงนันมีเบอร์ไหมครับสักหน่อยไหม
ครับผมถ้าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมที่ลุงนันก็ได้ครับ081ครับ0454086ครับผม
ครับเพิ่มเติมที่ลุงนัน ครับ ช้าช้าชัดชัด
ฮะ 0810454086ครับ
นั่นเลยครับนั่นเลยครับท่านผู้ชมโทรมาได้นะครับตามที่เบอร์อย่างว่านะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ตุ๋ยไม่ว่าจะเป็นลุงนันนะครับโทรมาได้เลยนะครับแล้วก็ติดต่อว่าโอ้โหพี่ตุ๋ยขอซื้อพันธุ์ข้าวหน่อยหรือพี่ตุ๋ยมาดูข้าวหน่อยอะไรเงี้ยติดต่อได้ที่ลุงนันได้เลยหรือพี่ตุ๋ยนะครับรายงานตรงจากอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นไงครับพี่สุดยอดไหม
สุดยอดครับ
สุดยอด